นี่ครับดูมันครับผม เขียวไม่ฟอดอยู่เอ้าเหยื่อไส้เดือน เหยื่อไส้เดือนนี่ อู้ ควรหายเลย กินคามือหรือเปล่าเนี่ย จืดจืดเฮ้ย มีเลื่อนมีเลื่อนมีเคลื่อน มีสายเคลื่อนยังมีสายเคลื่อน อืม มีรุ่นแน่นอนมีรุ่นแน่นอนครับ เดี๋ยวไปใส่สายอื่นไปก่อนครับ กูโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวเตรียมเหยื่อใส่กันครับผม เอามาดูกันครับ ปลาไหลตัวนี้ สายตึงอยู่แล้วครับ รูนี้ โอ้กิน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 มาแล้วมาแล้ว อืมอืม อืมสูงมา เอ้ย อืมมาจนได้ ตัวน้อยเท ต้องมีตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้อีกครับ อ้าว ปลาไหลหนึ่งหางเลยเนาะ มาแล้วมาแล้วอืมอืมอืม เฮ้ยสวยงาม ใส่รูไว้ครับอู้ตัวใหญ่ด้วย อันนี้ใส่ไว้สองสามคัน สี่คันนี่นี่แหละ เอาหนึ่งตัว อือออกมาพันอย่างนี้เลย สองแล้ว หมานเลยดิ อืม เอาไว้มาพันอย่างคักเลย สองหางสองหาง หมานแล้วหมานแล้วโอ้ยไอ้เหี้ย ปลาไหลด้วยนี่ สายนี่ตึงๆ สายตึงครับพี่น้อง สายนี่ เป็นไง มาไหม มาไหม มาแล้วมาแล้วโอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ตัวสวยตัวสวย ไอ้มันเต็มครับมา ต้องแบบสามแต้มเนี่ย ตัวใส่กันดิ อืม โอ้มันหมานครับ ดูมัน ออกมา อยู่ข้างนอกเลย ตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย อืม ปลดกันปลดยาครับติดยา อืม ตัวงามๆครับ ใส่สวยใส่สวย อยู่บนมั้งครับ ยังใหญ่เลยข้างบน นี่อีกสองสามโอ้นี่ก็ตึงครับ โอ้ โอ้นี่ก็ตึงครับ สอง สองสายเลย นี่กระตึงครับผม ไม่ลอยล่ะ คายเฉย มันจะใส่ไว้ครับ มีตัวมีตัว อันนี้ล่ะ อันนี้ก็กิน เข่งเข่ง สายเข่งเข่ง โอ้นี่มีตัวมีตัว ติดครับอันนี้ อือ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  โอ้ย้อนย้อน แล้วก็ดึง ย้อนดึง ย้อนดึง กลัวสายขาดครับ สายมันเกี่ยวอยู่ตรงนี้ มามา มา ทีนี้ มา มาเถอะ มาฉันเด้อ อืม อืม ผมจะรู้แล้ว เออ มาแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้ โห ตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ปาดปาด ว้าว สองตัว เฮ้ยหมาละที่นี่ เอาเอา โอ้ยังใหญ่พี่น้อง หกกิโลตัวตัวตัวครับ ปอด สี่ห้าขีดแหละ สองตัวครับนี่ เอา มีอีกรุ่นอีกตัวหนึ่งครับ เอา ดูนี่กินตามตูดอีกแล้วครับ สายวิ่งแล้วครับ หย่อนไปกี้นี่ ไปแล้วไปแล้ว นั่น อืม ไหนมีตัวแบบ เงินฟักคู่นี้ใช้ได้ครับ กินแน่นอน ไปแล้วไปเดินแล้ว มองเห็นรูพอดีครับ รอยงัวกินน้ำ หยุดละมั้งเลย อืมยังดึงอยู่ เอากินยัง ลองดูทีนี้ น่าจะกินแล้วมั้ง ตุกปึ๊ก อืม ต้องอย่างนี้สิ มาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวใหญ่ด้วยโอ้ใหญ่อีกแล้ว โอ้ ไอ้เจ้าไอ้เจ้า อืม สามตัวแล้วครับ รอบเย็น โอ้ยไม่ธรรมดา ดูหน่อยๆครับแต่ว่าตัวใหญ่ กินคามือด้วยตัวนี้ เอา เก็บกันครับผม อ้าวนี่ครับ งานตอนเย็นโอ้ ตอนเช้าก็ได้อีกเท่าไหร่ สี่ตัวไง อ๋อยังมีรุ่นอีกครับผมเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันอีกจุดหนึ่งครับในบิงนาครับผม ตรงนู้น ถึงที่หมายแล้วครับหมายนาปังของเรา ที่เราเคยได้แถวนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไปใส่ตรงนู้น มันมีรูอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้สายน้ำ น้ำไหลน้ำหยด สายตึงๆ ติดหรือเปล่า ติดไหม เฮ้ย เฮ้ยติดเฮ้ยเอาเร็ว มีรุ่นเฮ้ย เฮ้ย พูดง่ายๆปะนี่ล่ะ อืมเอาเดี๋ยวใส่ใบไม้ก็ อยากรุดดีนัก นี่ครับรูน้ำมันเข้ามันออก ลองหย่อนด้วยไส้เดือน ลงไป จึ๊บ ไส้เดือนนี่ ของชอบของปลาไหลครับ ของชอบของปลาไหล ดินไว้นะ มันมีกลิ่นของมันด้วยครับ มันฟอดมันอยู่ตรงนู้นเดิน เดี๋ยวค่อยมาดูครับผมไปอีกจุดหนึ่งก่อน ตรงนี้ใส่ไปสองคัน โอ้ไม่กิน น้ำเข้าน้ำออก โอ้รูนี่เข่งปึงเลย โอ้สายนี่เข่งครับ ทางหน้าเข่งเฉย ว่าทางหลังมัน มันเป็นน้ำพุดน้ำเอาเดี๋ยวค่อยดึงกัน เดี๋ยวใส่ เหยื่อไว้ตรงนี้ก่อนครับ อ้าวดึงสายนี้กัน สายเข่งปึงเลยนี่สายมันครับ มาดูกันว่าจะอยู่หรือเปล่านะ ค่อยดึง ค่อยดึงมาก่อน ทำไมมันลอยๆล่ะ มันลอยๆ อยู่เอ้า อยู่ก็เอาไหม เอามาเจอของแท้ทีนี่ รูเก่าๆเหมือนรูปูครับ จนไปลองดู มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  กินครับเอารอไว้ครับ ทิ้งไว้ กินแน่นอน เอาแล้วครับอู้ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว อืม โอ้ยกดกล่องก็ไปทันครับผม แต่มันไม่ติดครับนี่ก็ค้างมาเลย เออ ก็ ปากไม่ก็ครับก็ค้างเอ้ยนี่ก็สวยครับไปรุ่นนี้ครับผมนู่นหมานแล้ว โอ้สุดยอด เหลืองอรามเลย อ่ะครับผม ก็ได้ ประมาณโอ้ แปดเก้าตัวนะครับผม ก็ตอนเช้าทำไปแล้วนะ เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านครับผม วันนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านครับ ตอนเย็นนี่ไป ผลงานรวมตอนเย็นครับผม ตอนบ่าย ห้าตัว ถ้าชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ กับการหาปลาไหล